สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดในราศีมิถุน สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีก็ add ไลน์ ไอ ดี มาที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ ค่าครูก็ตามศรัทธาแล้วอาจารย์ดูดวงแบบถอดไพ่ยิปซีที่ละขา นะ เอาว่ากันเลยแล้วกันสำหรับชาวราศีชาวราศีมิถุนจะเป็นยังไงช่วงนี้นะอาจารย์ถอดไพ่มาเรียบร้อยแล้ว สิบใบถามว่ามีดีไหมมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะแต่การเงินก็ถือว่าอยู่ในระดับทรงๆนะไพ่หกเหรียญเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องของพื้นดวงพื้นชะตาก่อนลักษณะนิสัยพื้นเขาเรียกว่า เนื้อแท้ของชาวราศีมิถุนเป็นยังไงนะจากตำราของโบราณเขาว่ายังไงมั่งสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยเขาเรียกว่าไง ฟ้าส่งมาฟ้าส่งมารวยที่ละขาไปอีกนะอืมเขาเรียกว่าจะมีความสุขในภายภาคหน้ามีความสุขมีฐานะมีการสร้างเงินสร้างทองสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเองนะแล้วก็เป็นคนที่แบบไหนเป็นคนบุคลิกของชาวราศีมิถุนเป็นคนที่ตาสวยตาหวานที่ละขานะเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ที่ตาและชาวราศีมิถุนบอกเลยว่า หน้าอ่อนกว่ายาวหน้าอ่อนกว่าอายุสมมติว่าตัวเองตอนนี้อายุห้าสิบหกใช่ไหม ห้าสิบหกแต่หน้าจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณสักสามสิบสี่ได้เป็นอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นอย่างนี้นะแล้วส่วนใหญ่ชาวราศีมิถุนเนี่ยคนที่เข้ามาลดเลี้ยวเกี้ยวพามาพิเศษเพศแรงๆเนี่ยจะเป็นเด็กซะมากกว่าสำหรับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะเป็นอย่างนี้ตัวค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างเล็กเป็นอย่างนี้อืม แล้วชาวราศีมิถุนเนี่ยก็เรียกว่าอยู่นิ่งไม่ค่อยเป็น อยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นอยู่เอ่ออยู่ๆเดี๋ยวก็ต้องไปนู่นไปนี่เดี๋ยวก็ไปนี่ไปนู่นเป็นอย่างนี้นะสำหรับชาวราศีนี้ถือว่าโอเคไหมชอบอะไรที่ไม่ไม่ซ้ำซากจำเจไม่ชอบทำอะไรที่แบบทำทำอยู่กับที่ชอบการเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยชอบเดินทางต่างประเทศนะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบช่วยเหลือชาวบ้านแต่ชาวบ้านชอบช่วยเหลือเราไหมไม่เวลาตกระกำลำบากเนี่ยโอ้โหทุลักทุเลเต็มทีเป็นอย่างนี้นะ ช่วยเขาบางทีก็เรียกว่าขี้สงสารน่ะใจอ่อน อืมนะไม่มีตังค์บ้านจะโดนยึดเป็นไงรถจะโดนยึดช่วยไหมช่วยแต่สุดท้ายเป็นไงโดนหักหลังโดนโกงไปอย่างนี้นะแล้วคนที่หักหลังโดนคนที่ เอาเปรียบเราเป็นใครคนใกล้ตัวเป็นอย่างนี้นะทำอะไรอุปสรรคก็ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ต้องกลัวอาจารย์บอกแล้วว่าสวรรค์สั่งมารวยทีละขาเป็นอย่างนี้นะถึงจะโดนเอาปงเอาเปรียบแล้วก็ช่างแม่งละขาไม่เป็นไรเดี๋ยวสุดท้ายบ้านปลายพื้นชะตาชีวิตเราดียังไงแม่ก็ต้องดีอ่ะสำหรับไพ่ที่ขึ้นมาในช่วงนี้จังหวะนี้เป็นไงบ้างสำหรับชาวราศีมิถุนอาจารย์บอกได้เลยว่ามีไพ่ มิถุนกับพฤษภเนี่ยอาจารย์รู้แล้วว่ามีสี่ไม้เท้าเหมือนกันเลยนะนะสี่ไม้เท้าหมายความว่าไง การเขาเรียกว่าเรื่องของการงานการอะไรก็แล้วแต่ยังอยู่ในระดับทรงๆนะส่วนเรื่องครอบครัวก็อาจจะมีปัญหา มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของธุรกิจในครัวเรือนนะแต่ชาวราศีชาวราศีมิถุนเป็นนักสู้นะมีเด็กถือดาบนะหรือว่าเจ้าชายดาบถามว่าดีไหมหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยอะไรพวกนี้ดีหมดนะเขาเรียกว่าเป็นไพ่ดีมีไพ่อัศวินอัศวินไม้เท้าด้วยก็แปลว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะต้องต่อสู้หน่อยต่อสู้กับอะไรโควิดหรือเปล่าส่วนหนึ่งนะอาจจะต้องต่อสู้เกี่ยวกับอะไรลูกคงลูกค้าที่มีปัญหาต่อสู้เกี่ยวกับคนรอบข้างที่ มีความกดดันต่อสู้ไม่ถึงกับต่อสู้แต่เขาเรียกว่ามันมีแรงกดดันดีกว่าเป็นแบบนี้นะส่วนเรื่องของการเงินการทองก็ยังสามารถหมุนไปได้อยู่นะเกณฑ์เดินทงเดินทางช่วงนี้ไม่ขึ้นเลยนะอาจจะเดินทางใกล้ๆนะมีอัศวินไม้เท้าอัศวินไม้เท้าอัศวินดาบก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีไหมไพ่ที่ดีนะแต่ไพ่ major ขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor หมายความว่าไง ไพ่ The Emperor หรือไพ่จักรพรรดิ ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้ใครที่ทำธุรกิจใครที่เป็นข้าราชการใครที่ทำอะไรก็แล้วแต่ จะประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าจะได้เงินได้ทองได้วันได้พุ่งนะอืมนะหรือใครทำเป็นสาย dark ก็ถือว่า ทำสำเร็จอะนะอยากจะเปิดโต๊ะบอลก็เปิดได้แต่การเงินเดี๋ยวจะค่อยๆมาเองอืมเป็นอย่างนี้นะแต่มันดีสำหรับผู้ไหนข้าราชการนะเพราะจักรพรรดิเป็นคนเขาเรียกว่าถ้าเป็นระดับจักรพรรดิเนี่ยเป็นคนใจเย็นเป็นคนใช้ความคิดเป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนที่มีบารมีเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องตีว่าใครที่เป็นข้าราชการ จะได้ดิบได้ดีนะจะขอขั้นจะขออะไรก็แล้วแต่จะได้ในช่วงนี้ขอเลยแล้วต้องขอใครถ้าได้นายเป็นผู้หญิงดีไหมดีเลิศประเสริฐศรีนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงขอกับผู้หญิงผู้ชายขอกับผู้หญิงนี่ก็ได้นะบอกได้เลยว่าโอเคไพ่จักรพรรดิ ดีไหมดีจักรพรรดิเป็นผู้ชายใช่ไหมอืมนะถ้าเรื่องของการงานการงานเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าทำแบบนี้นะช่วงเนี้ยถ้านายรู้สึกว่านายหน้าใสๆนะชมแกหน่อยนึงนะโอ้นาย เจ๊เอี้ยงช่วงเนี้ยเจ๊หน้าแม่งใสชิบหายเจ๊ไปแดกอะไรมานะลองทักแบบนี้วันนี้เสื้อสวยจังเลยเจ๊โอ้โหใส่เสื้อสีแดงเข้ากับกระเป๋าสุพิชยาสีแดงเลยอย่างนี้ก็ได้ละค่ะโอ้โหเดี๋ยวจะขอขั้นของเงินเดือนอะไรพวกนี้ได้หมดนะหรือว่าใครที่ทำทำงานเป็นองค์กรอย่างนี้ก็ได้นะช่วงนี้อาจารย์ดูแล้วว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะเริ่มเปิดเริ่มอะไรแล้วจำไว้อย่างหนึ่งธุรกิจ ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันจะเป็นวงวงวงกงล้อของมัน เป็นไซเคิลเป็นการไหลหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยถ้าช่วงไหนช่วงนี้บอกได้เลยว่าในยุค ทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยอาจารย์รู้แล้วว่าถ้าแม่งตกลงไปนะสุดท้ายพอมันขึ้นมันจะทะยานและจะยาวนะใครที่ตกงานอยู่ใครที่มียังไม่มีธุรกิจยังไม่มีงานทำรออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแล้วยิ่งชาวราศีชาวราศีมิถุนนะอาจารย์บอกได้เลยว่าโอ้โหการเงินการทองรออยู่ข้างหน้ามหาศาลนะแล้วค่ะอืมแล้วใครที่เจ็บที่ป่วยอยู่ช่วงนี้เขาเรียกว่าจะดีวันดีคืนน่ามีอะไรมีไพ่อะไรมีไพ่เวรไพ่กรรมขึ้นมาแปลว่าอะไรหมดเวรหมดกรรมอืมหรือว่าจะได้ของรักคืนก็ได้นะส่วนเรื่องของความรักในช่วงนี้อาจารย์บอกว่าคนที่โสดเจอคนที่ถูกใจไหมเจอคนที่ถูกใจที่ละขานะเป็นแบบไหน เป็นคนเอาใจเก่งนะเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือเผื่อแผ่นะถามว่าหล่อไหมหล่อเหลาเอาการนะถ้าเป็นผู้ชายล่ะก็ได้เมียสวยที่ละขาเป็นอย่างนี้นะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ถามว่าดีไหมคนเราบางครั้งชีวิตช่วงระหว่างเดินทางมันต้องเจอนะอย่าไปคิดว่าโอ้ปุปปี้กันแล้วก็อยากได้ไอ้ตัวเนี้ย คนเราส่วนใหญ่นะพอลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องของเวลาไม่ค่อยอยากจะสูญเสียมันเพราะอะไรอ่ะทนอยู่แม่งไปเถอะนะอยู่มายี่สิบปีแล้วทนมันไปหน่อยโดนตีนโดนตีนโดนมือเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรอย่าคิดอย่างนี้นะที่ละขาถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่นะแล้วสิ่งที่ใช่มันจะวิ่งมาหาเราเองในช่วงนี้บอกได้เลยว่าชาวมิถุนจะได้คู่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ถามว่าดีไหมดีเรื่องประเสริฐศรีนะเขาเรียกว่าได้คู่อุปถัมภ์ค้ำชูด้วยถ้าทำธุรกิจก็จะดี ผัวหนุนเมียเมียหนุนผัวเป็นอย่างนี้นะที่ละขาอืม แล้วได้คนเก่งไหมได้คนเก่ง นะมีทั้งเด็กไม้เท้ามีทั้งอัศวินไม้เท้ามีทั้ง The Emperor เอ้ยมีทั้งไพ่จักรพรรดิไม่ต้องกลัวที่ละขานะ เรื่องของการเรื่องของงานถือว่าโอเคใครเจ็บใครป่วยจะหายจะดีวันดีคืนนะอืมแล้วมีเรื่องอะไรอีก เรื่องความรักว่าไปแล้วแล้วคนไม่โสดเป็นไงในช่วงนี้คนไม่โสดอาจจะรู้สึกว่าโอเคไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะเพราะว่าอะไรมีเรื่องของการหึงหวงมีเรื่องของการเข้าใจผิดนะช่วงนี้ก่อนหน้านี้ก็เป็นอยู่เขาเรียกว่าเป็นยาวเหยียดมาแบบนี้ ยังไม่เขาเรียกว่ายังรู้สึกว่าไม่ ไม่ไว้ใจดีกว่าทั้งผัวทั้งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะทั้งตัวผู้ตัวเมียนะอืมแล้วอาจารย์แนะนำอย่างหนึ่งว่าการเป็นอยู่ของเราเนี่ยถึงจะเป็นเหย้าเป็นเรือนแล้วใช่ไหม ทุกคนควรจะมี personal space ส่วนตัวควรจะมีพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าเรามีผัวไม่มีแล้วมึงต้องอยู่ในโอวาทกูไม่ใช่นะอย่างนั้นเจ๊งมาหลายรายแล้ว เราเราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตใครเราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตลูกเราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตผัวเราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเมียแม้กระทั่งตัวเราเองสุดท้ายสิ่งที่เราครอบครองอยู่แม่งก็หายไปนะมันก็เหมือนดวงวิญญาณที่เรามาสวมอยู่กับสิ่งที่มีก้อนเนื้อที่มันสามารถทำเดินได้แล้วก็มีสมองคิด เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับอะไรนะถ้าโอกาสมันมาอยู่โสดๆเนี่ยอยู่สวยๆอยู่เฉยๆอยู่ๆแม่งก็สวยขึ้นมานะอยู่ๆตัวผู้แม่งก็ รู้สึกว่าชอบอกชอบใจก็โอนสตุ้งสตังค์มาให้ดวงมีเขาเรียกว่าได้ดวงมีดวงอุปถัมภ์ด้วยนะที่รักขา แล้วข้าราชการอาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่าอย่าหลังจากเลิกงานนะอย่ารออายุหกสิบแล้วค่อยเริ่ม หลังจากเลิกงานข้าราชการให้หาอะไรทำคนที่ทำงานที่เดียวทำงานเงินเดือนให้หาอะไรทำนอกนอกเอ่อเขาเรียกว่าหลังจากเลิกงานเวลาว่างอ่ะนะให้ทำธุรกิจให้ทำการค้าการขายค่อยๆขยับตัวเข้านะแล้วชีวิตการเงินการทองจะค่อยๆดีขึ้นหลายๆคนรอเกษียณอาจารย์เจอมาแยะแล้วนะใกล้ๆตัวอาจารย์เนี่ยทั้งญาติพี่น้องทั้งคนที่อยู่ข้างๆทำงานบงงานแบงค์มั่นคงเป็นไงตอนนี้เป็นไงไอ้เหี้ยเขาเอามึงออกแล้วเพราะอะไร ยุคมันเปลี่ยนไปเป็นยุคของอะไรเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารไม่ต้องใช้พนักงานอีกต่อไปใช้หุ่นยนต์ นะแต่บางอย่างก็ใช้หุ่นยนต์ไม่ได้งานศิลปะงานสร้างสรรค์ถามว่าดีไหมชาวราศีชาวราศีมิถุนเก่งเรื่องของการสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะเกี่ยวกับเรื่องของงานอาร์ตพวกนี้นะการออกแบบอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้จินตนาการชาวมิถุนค่อนข้างที่จะดีอืมแล้วเอ่อเมื่อกี้พูดถึงราชการใช่ไหมอืม อย่ารอนะเพราะข้าราชการเนี่ยถูกถูกปลูกฝังมาว่ามีชีวิตที่มั่นคงแต่แต่ไม่มีไม่มีเวลาเป็นของตัวเองนะข้าราชการอาจารย์บอกเลยว่าความมั่นความมั่นคงต้องแลกมาด้วยอิสรภาพที่ละขา แล้วก็อย่าตัดสินใจเร็วในเรื่องของการลงทุนนะบางทีอาจจะมีกองทุนรวมวิ่งเข้ามาเดี๋ยวพวกเราก็เอาเงินไปลงโดยที่ไม่มีความรู้เลย เอาเป็นว่าอย่ารอเกษียณนะข้าราชการพนักงานประจำให้เริ่มทำอะไร เริ่มทำอะไรก็ได้นะถามว่ามีโชคมีลาภไหมโชคนี้อาจารย์คิดว่าแมงอืมกองสลากกินแบ่งมันเปิดได้ยังอ่ะนะอาจารย์คิดว่าที่อื่นก็มีนะที่รักขาหวยออนลงออนไลน์บงบอลมีอยู่นะที่รักขาอืมถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกการพนันอ่ะมันเป็นทั่วโลกอ่ะเขามีกันหมดอ่ะแต่บ้านเราเมืองเราทำไม่ให้ผิดทำให้ผิดกฎหมายเพราะอะไรจะได้แดกจะได้คอร์รัปชันกันพูดตรงไปป่าวะเนี่ยอาจารย์เทพนะอ่าก็คงไม่มีอะไรแล้วนะอืมถือว่าโอเคความรักชื่นมื่นการเงินการทองยังหมุนได้อยู่นะใครที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นพ่อแม่ใครเจ็บป่วยจะดีขึ้นนะที่รักขาอืมก็คงเอาเท่านี้ละกันนะส่วนเรื่องของอาจารย์ขอพูดสักนิดนึงไหนๆเราเป็นตัวกลางสามารถ ที่จะสื่อสารให้คนอาจารย์อยากให้คนไทยนะคนไทยอ่ะคนที่ดูอาจารย์หรือไม่ดูอาจารย์ก็แล้วดูดูแป๊บเดียวหรือเป็น เอฟ ซี ไม่ เอฟ ซี ก็แล้วแต่ เอ่อบางครั้งอาจารย์ดูดูข่าวดูอะไรแต่ดูนิดหน่อยนะไม่ดูแย่นะอาจารย์ไม่เป็นคนไม่ชอบดูข่าวบางทีดูเข้าไปดูไปเสร็จระหว่างไอการที่เขาให้เขาเปิดทำมาหากินหรือว่าห้างเปิดบางส่วนให้เขาเริ่มทำมาหากินได้อาจารย์ว่าแม่งปลอดภัยกว่าการที่ไปเดินไปยืนแจกข้าวแจกของนะเพราะอาจารย์ดูจากข่าวปุ๊บคนที่แม่งยืนกันเนี่ยมันเบียดกันมากเลยแล้วรอกันเป็นร้อยร้อยพันพันคนไอ้ตรงเนี้ยแม่งเสี่ยงกับการไปเดินห้างนะเพราะมนุษย์มันปรับตัวได้นะเปิดแม่งไปเถอะ นะค่อยๆเปิดไปทุกคนนะเชื่อเหอะว่าทุกคนข้อมูลข่าวสารพวกนี้รู้แล้วแต่อาจารย์มองก็ดูว่ามันเกี่ยวโยงกับเรื่องของของเศรษฐกิจบนโลกนะเมื่อไหร่มีสงครามอาวุธจะขายดีเมื่อไหร่มีเชื้อโรควิตามินยาพวกนี้จะขายดีนะถ้าโยงถึงเรื่องธุรกิจนะถ้าใครไม่มีอะไรทำ ลองขายวิตามินดูนะกินส้มก็ได้เนี่ยอย่างอาจารย์เนี่ยถามว่ากินส้มไหม ไปถนนซ่อมสร้างแถวเอ่อรังสิตใช่ไหมอาจารย์ก็ล่อล่อส้มของใครมาเจ๊อิมโอ้โหส้มนี่ส้มอร่อยมากส้มจากเมืองเหนือนะอร่อยมากๆนะกินแยะๆนะผลไม้ผลไม้พวกเนี้ยต่อไปราคาจะดีให้ปลูกผลมงผลไม้ก็ได้นะเทรนด์มันมาแล้วนะเทรนด์สุขภาพพวกเนี้ย อะไรที่เกี่ยวกับการรักษาโรคพวกเนี้ยแม่งมาอืมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวยาวเหยียดแล้วอาจารย์ขออย่างหนึ่งว่าเอออย่าไปด่ากันมากคนไทยอ่ะบางทีดูข่าวดูข่าวแม่งก็มีอะไรฝ่ายค้านด่ารัฐบาลรัฐบาลไม่พอใจก็ก็ด่ากันไปด่ากันมาอาจารย์ดูแล้วไม่ได้อะไรนะอืมแต่ดูแล้วว่าเอ่อไอเดียถามว่าไอเดียพี่ตู่โอเคไหมขอนอกเรื่องในราคาไม่มีเรื่องของการดูดวงแล้วนะ ถ้าวันนี้พี่ตู่ขอเศรษฐีใช่ไหมสักยี่สิบคนอ่ะเพราะว่าไอ้พวกเศรษฐีแม่งกันล่อของมันก็ได้เงินจากคนไทยไปแยะได้เงินจากประเทศไทยดีกว่าแยะแล้วขอแม่งสักคนละสิบล้านนะสิบล้านยี่สิบล้านรวมกันเข้านะแล้วพี่ตู่ก็เป็นตัวกลางเป็นตัวโผใหญ่ก็เอามาทำไงแล้วก็ทำโปรยไปให้คนไทยให้เงินมันหมุนเข้านะแล้วถ้าเกิดอดีตนายกเป็นไงพี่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 ทักษิณใช่ไหมพี่ทักษิณก็เป็นไงก็รวมสมัครพรรคเพื่อซี่รุ่นรุ่นเดียวกันอ่ะอ่ะไอไอไอด่างไอเด่นไอดอนอ่ะตอนนี้กูไม่สนแล้วใครเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล กูขอพวกมึงแชร์คนละสิบล้านยี่สิบล้านได้มากแล้วมาช่วยคนไทยช่วยกันไปก่อนนะแล้วใครอีกไอเอกก็มาเริ่มทำแล้วนะไอเจ้าเอกนี่มันก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโดยตรงเลยอาจารย์ดูข่าวก็เออก็ถือว่าดีใจนะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลช่วยกันเพราะตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเป็นเรื่องของคนไทยเป็นเรื่องของพวกเรานะให้กำลังใจพี่ตู่เอาเลยไอ้เหี้ยขอแม่งเลยนะเราไม่ใช่ขอทานหรอกเพราะพวกแม่งก็เอาเอาทรัพยากรจากเมืองไทยไปแยะเอากลับมานะถือว่าพวกเราเนี่ยแหละนะพวกเขารวยได้ก็รวยเพราะพวกเรายังไงก็กลับมาหน่อยเอากลับมาก่อนมาเทให้พวกเราหน่อยไอ้เหี้ย <laughs> เท่านี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเข้าการเมืองยาวเจ็ดที่ละกันหลังจากนี้ขอพูดถึงเรื่องอะไรอาจารย์เราขอพูดถึงเรื่องใครที่เป็นเจ้านายหน้าใช่ไหมค้าที่ค้าทางเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้ถ้าไม่มีช่องทางการโฆษณาหรือว่าโฆษณาหลายช่องทางแล้วนะเอามาลงอีกแล้วก็แชร์ด้วยบ้านที่ดินมหาเศรษฐี บ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอามาลงเข้า เอามาลงแล้วไง แชร์นะรูปให้ชัดราคาให้ชัดพิกัดภูมิศาสตร์นะเบอร์โทรติดต่อเอาไว้ชัดถ้าขายไม่เก่งขายไม่เป็น เรียกร้องเลยต้องการนายหน้าขายบ้านราคาห้าร้อยล้านว่าแม่งอย่างนี้เลยนะแล้วก็แบ่งกันไปได้ประสงค์เปอร์เซ็นต์บางครั้งบางคราวนะพวกเราอย่างงกอย่าเขียมนะ อยากจะได้เงินร้อยล้านแต่ไม่กล้าลงทุนนะให้เขามาช่วยใครที่เป็นนายหน้าก็เข้าไปช่วยกันแต่อย่าเอาเปรียบกันบอกได้เลยว่าอย่าเอาเปรียบกันนะแล้วก็มีข่าวดีใครที่อยากมีผัวแต่ช่วงนี้ตัวผู้ขาดตลาดนะอาจารย์สร้างเพจหาผัวแต่แต่ใครที่จะเข้ามาอยากหาผัวใช่ไหมผัวฝรั่งก็เดี๋ยวอาจารย์จะดึงเข้ากลุ่มไลน์ใครที่อายก็ไม่ต้องเข้าไปนะเพราะกลุ่มนั้นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเขาเรียกเตรียมพร้อมเสียตัวแล้วกันนะอยากจะมีคู่แต่อาจารย์จะหาดีๆนะไม่เอาแบบโชว์ลูกกระเป๋าลูกกระโปงนะจะเอาแบบผู้ชายที่มันทำมาหากินเป็นนายแพทย์เป็นนักธุรกิจเป็นอะไรพวกเนี้ย ที่มองถึงเรื่องความมั่นคงที่ไม่เกี่ยวกับเซ็กส์นะที่รักษาเออเป็นแบบนี้อ่ะแล้วก็มีอีกอีกเพจหนึ่งก็คือ รวมมิตรธุรกิจมหาเศรษฐีอันนี้ขายเบ็ดเตล็ดเลยใครจะเอาอะไรใครขายรถใครขายล้อยางใครขายกรอบรูปใครขายโซฟาใครขายพรมใครขายอาหารเอาเข้าไปได้เลยนะแล้วก็ไปช่วยกันแชร์เข้าก็คงจะไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องการ หาเงินแล้วแบบก็เรียกว่ามีตัวช่วยใครอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินแล้วให้ได้ผลนะ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เสีย กระเป๋าสตางค์ยี่ห้อสุพิชยาหนังแท้ซิปอย่างดีนะบอกราคาเลยละกันง่ายๆจะได้ไม่ต้องถามราคาอาจารย์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถามว่าดียังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาว
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
จากอดีตที่อาจารย์มีเงินเดือนตอนเล่นดนตรีอยู่ สองหมื่น กว่าบาทไม่ถึง สามหมื่น แล้วทำไมขณะนี้ สามปี สิบเอ็ดเอ่อทำไมภายในสิบเอ็ดเดือนอาจารย์หาเงินหลักแสนได้เสถียรมาจนถึงสามปีนี้นะมันมีสตอรี่อยู่ สมัยตอนที่อาจารย์เล่นดนตรีใช่ไหมเล่นดนตรีอยู่แถวสีลมอ่ะเรียกว่าสีลมแล้วกันมันติดปากง่ายดีแถวธนิยาชื่อร้าน Roadhouse บี บี คิว เป็นร้านอาหารอเมริกันเจ้าของร้านชื่อเดน่าเป็นตึกสามชั้นใช่ไหมข้างล่างก็เป็นนั่งกินดินเนอร์กิน อาหารปกติชั้นสองเป็นงานสัมมนานะอาจจะมีคริสต์มาสอาจจะมีงาน งานอะไรอ่ะขอบคุณพระจงพระเจ้าเพราะส่วนใหญ่ร้านนั้นอ่ะฝรั่งจะมาแยะกับชาวญี่ปุ่นชั้นสามเป็น sport bar ดูดบุหรี่กินเหล้ากินเบียร์ได้มีเครื่องเล่นโฆษณาให้ให้เดน่าไปเลยละกันนะเป็นเป็นนายเก่าอาจารย์ข้างบนสามารถมีปาเป้ามีเกมอะไรเยอะแยะเล่นนะแล้วก็ถามว่าดาราไปเที่ยวเยอะไหมโอ้โหค่อนข้างเยอะขาข้างตอนที่อาจารย์เล่นนะอาจารย์เล่นอยู่ที่นั่นสิบปีสิบปีน่าจะประมาณสิบปีเต็มอาจารย์ก็ลาออกมา ชีวิตที่อาจารย์เปลี่ยนเปลี่ยนจากกระเป๋ากระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วก็หนังสือ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวนะมันง่ายขนาดนั้นเลยอาจารย์เทพอาจารย์ ตอนที่เล่นดนตรีอยู่อาจารย์ต้องนั่งรถตู้นะจากแถวอ่าเขาเรียกว่าจากแฟชั่นไปลงแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจากสถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยไปต่อที่สยามแล้วไปลงที่ศาลาแดงแล้วก็ไปทำงานเป็นแบบนี้สิบปีอืมมีอยู่วันหนึ่งวันนี้เขาเรียกว่าวันเปลี่ยนชีวิตวันเปลี่ยนพลิกชะตาชีวิตอาจารย์เลย รถตู้ในช่วงนั้นขณะที่อาจารย์เล่นเล่นดนตรีอยู่มันก็มีกีฬาสีใช่ไหมมีสีแดงมีสีเหลืองสลับกันขึ้นสลับกันลงอยู่ๆแม่งก็โผล่หลากสีขึ้นมาไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าใครจะชนะสุดท้ายคนที่ชนะคือใครไม่มีเลยนะเราก็เห็นกันอยู่ไม่มีใครชนะ แล้วในช่วงนั้นอาจารย์ต้องเปลี่ยนเส้นทางเพราะอะไรเพราะมันติดติดตอนที่มีกีฬาสีใช่ไหม รถตู้ก็พาอาจารย์ไปลงที่ไหน แม่งพาอาจารย์ไปลงพระรามอ่ารัชดาแยกรัชดาก็คืออาจารย์รถตู้เนี่ยพาอาจารย์วิ่งไปเส้นพระรามเก้าอาจารย์ก็ไปลงตรงแยกรัชดาใช่ไหมแล้วก็ เดินเข้าเซ็นทรัลพระรามเก้าเพื่อจะไปต่อ เอ็ม อาร์ ที ชั้นละอ่าเส้นถุงใต้ดินของของเซ็นทรัลใช่ไหมอาจารย์ก็เดินเข้าไปที่ร้านหนังสือร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน บี ทู เอส อาจารย์ไปเจอหนังสือหลายเล่มน่าอ่านมากเลยแต่ที่มาถูกชะตากับหนังสือเล่มนี้เพราะอะไรมันเขียนง่ายมากเลยชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวมันจริงเหรอวะมันจริงเหรอมึงโม้หรือเปล่าคาเมดะ อาจารย์ก็อ่านไปเชื่อเชื่อไม่เคยซึ่งห้าสิบอ่ะไม่เป็นไรลงทุนหน่อยว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะซื้อมาเสร็จสับอ่านอยู่สามวันอ่านอยู่สามวันมันบอกอะไรบ้างในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ นะถ้าอยากจะให้คนใกล้ชิดเราหาเงินเก่งให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแต่เงื่อนไขมีกฎคูณสองร้อยเท่าหมายความว่าไงควรใช้กระเป๋าแพงๆกระเป๋าดีๆยิ่งแพงยิ่งดีกระเป๋าหนังแท้ แล้วยังไงต่อ ถ้าอยากจะให้คนใกล้ตัวหาเงินเก่งว่าไปอย่างเมื่อกี้จารย์ ให้ซื้อกระเป๋าแบบนี้ให้เขานะแล้วกระเป๋าสตางค์จำได้เลยว่าแม่งมันไม่ใช่ของธรรมดามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกเงินนะสำหรับอาจารย์เนี่ยใช้แล้วได้ผลนะให้เปลี่ยนกระเป๋าเข้ากดคูณสองร้อยเท่าอย่าลืมกฎนี้เด็ดขาดบางคนบอกเฮ้ยอาจารย์ขอแค่สีอย่างเดียวถ้าเปลี่ยนสีได้จริงๆนะแล้วแม่งรวยจริงนะทุกคนแม่งรวยหมดแล้วนะไม่มีทางไม่จะไม่มีคนจนเลยบนบนโลกใบนี้ในเมืองไทยนะสีอาจารย์บอกเลยว่าเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของมูลค่าของกระเป๋าถ้าวันนี้ใช้กระเป๋าราคาหลักพันเอาสมมุติว่ากระเป๋าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทคูณสองร้อยเข้าไปปีหนึ่งหาเงินได้หลักไหนหลักแสนไม่พอแต่ถ้าวันนี้ใช้กระเป๋าหลักหมื่นปีหนึ่งหาเงินได้หลักล้านถามว่าพอไหมสบายสบายนะแล้วกระเป๋าดีๆเปรียบเสมือนโรงแรมระดับซูเปอร์ วี ไอ พี นะอยากให้การเงินการทองมาอยู่แบบมีความสุขใช้ของดีๆไปเลยนะซิปรูดได้ไหมของยาเทพรูดได้รูดขึ้นแล้วก็รูดลงได้นะ เป็นซิปอย่างดีสีทองเงาวับนะหนังอย่างดีหนังทั้งใบแล้วได้เนี่ยจะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดใช้ไปแล้วมันหลุดลุ่ยนะเฉพาะได้นะหนังไม่เกี่ยวถ้ามันหลุดลุ่ยนะอาจารย์รับประกันนะซ่อมให้ซ่อมให้ฟรีที่ราคาเป็นแบบนี้นะการเงินจะให้ผลตอบแทนแบบสมน้ำสมเนื้อกับคนที่ดูแลมันนะแล้วมันจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นเฉพาะคนที่ใส่ใจมันนะ คนรวยมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีใส่ใจเรื่องการเงินการทอง นะซื้อกระเป๋าสตางค์ใส่ได้ใส่พัดปงพัดปอดได้หมดนะอย่างดีอืมก็หลังจากนั้นอาจารย์รู้สึกยังไง เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แล้วในช่วงสิ้นเดือนเงินเดือนอาจารย์ออกใช่ไหมอาจารย์คิดว่าอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามันให้กูซื้อกระเป๋าหลักหมื่นเข้ามาถามว่ามีแดกไหมไม่มีแดกแน่นอนแต่ถามว่ากลัวไหมชีวิตนี้แม่งหามาเยอะแล้วนะถามว่ากลัวไหม ไม่รู้จะกลัวอะไรแล้วอ่ะเพราะช่วงนั้นก็ไม่มีจะแดกแล้วค่ะเป็นแบบนี้นะ ก็ก็ซื้อกระเป๋ามา กัดฟันเลยหนึ่งหมื่นหกพันหรือหนึ่งหมื่นหกพันเอ่อหนึ่งหมื่นเจ็ดพันอาจารย์จำไม่ทราบได้นะก็ซื้อที่ไหนซื้อเซ็นทรัลซื้อมาสามเดือนแรกถามว่ากระเป๋าทำงานเลยไหมสามเดือนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตอาจารย์เลยไม่มีการเงินการทองวิ่งเข้ามาแถม ไม่มีจะแดกอีกต่างหากเพราะอะไรเงินซื้อกระเป๋าหมดแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในเดือนที่สี่เพื่อนอาจารย์แต่ยังไม่ได้เงินนะเดือนที่สี่เพื่อนอาจารย์ก็ ชวนไปทำ YouTube เดือนที่สี่เข้าไปก็ยังไม่มีการเงินเดือนที่ห้า เงิน YouTube เข้ามาแล้วหมื่นกว่าบาทเอาแล้ววะไอ้เหี้ย หมื่นหก YouTube โอนมาหมื่นหก เป็นไงกระเป๋าตังค์ก็ได้ค่ากระเป๋าฟรีแล้วได้ค่ากระเป๋าคืนแล้วฟรีแล้วเป็นไงเดือนที่เดือนที่ห้าเดือนที่หกใช่ไหมเดือนที่หกเริ่มเข้าไปสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นหกเดือนที่สามสามหมื่นกว่าบาทแล้วอาจารย์โอ้ยเชื่อมันใช้ได้ว่ะอาจารย์ถามว่าเชื่อไหมเชื่อหมดใจก่อนที่อาจารย์จะเชื่อเนี่ยอาจารย์สังเกตก่อนแล้วว่าชาวญี่ปุ่นมันใช้จริงไหมเพราะว่าคนที่เขียนเป็นชาวคนญี่ปุ่นใช่ไหมอาจารย์สังเกตว่าขณะที่อาจารย์เล่นดนตรีอยู่เนี่ย คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายใช้กระเป๋าทรงยาวทั้งสิ้น บอกได้เลยว่านี่คือความเชื่อของชาวญี่ปุ่นกับชาวจีนนะจะบอกให้นะมีอิทธิพลมากลองเปลี่ยนกระเป๋านี้ดูอาจารย์เชื่อตอนนี้บอกได้เลยว่าเชื่อเกินล้านเปอร์เซ็นต์แล้วมันได้ผลจริงๆนะใครที่อยากจะเปลี่ยนฐานะก็ลองเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของการใช้จ่ายมันคือการลงทุนนะถ้าลงทุนหลักหมื่นแล้วได้หลักล้านถามว่าคุ้มไหมโอ้โหอาจารย์คิดว่าแม่งเหลือเฟือที่ละขาอ้าวก็คงจะไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้ก็ขอให้ชาวราศีท่านที่เกิดในราศี มิถุนจงมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะครับที่ละขาสวัสดีค่ะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน